โอเคก็ขอสวัสดีอีกครั้งยศริกาสวัสดีเราอยู่ผมนายปริ้นจุดเกมที่มีชื่อว่า Stardew Valley อีกครั้งหนึ่งครับผมโอเครับตังค์ เป็นไงทุกทุกคนถ้าเกิดทุกคนได้ดูคลิปนี้คงเห็นคลิป Stardew X เพเด็กของเราไปแล้วนะผมชอบคลิปชอบกันยังไงอย่าลืมกลับไปคอมเมนต์คลิปกันด้วยนะครับแล้วใครที่ไม่กดคอมเมนต์หรือไม่ได้กดติดตามหรือกดไลค์ที่ผมโกรธจัดๆเลยนะอันนี้พูดเล่น แต่กดจริงว่ะโอเคติดตามต่อแล้วกันนะผมโอเคก็วันนี้อยู่กับ Stardew part หลักของเราวันนี้สิบสองเดือนแม่พี่ดิปีที่เจ็ดนะผมพรุ่งนี้เทศกาล X Festival อีกแล้ว โอเคสวัสดีครับคุณเปนนี่เขาบอกว่าอย่าลืมทานอาหารด้วยนะครับสวัสดีครับลูกชายลูกสาวหายไปไหนนะ เอ๊ะ มีของอะไรให้เก็บบ้างเนี่ยเมื่อกี้แบบแบบว่าได้นี่มาผ่าน quest อันนี้ต้นใหญ่เบ้อเลยเชียว เก็บซะหน่อยละกันเดี๋ยวเขาน้อยใจนะครับ ก็แต่เราถึงไหนแล้วนะที่เรา เหลือการปลูกใช่ไหมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนต้องไปตกปลานี่หว่าใช่ไหม ได้ ตกปลาตีนสิบตัวนะผมลงเหมืองร้อยชั้นเลยอีกสามวันอันนี้เลยอีกเหลืออีกเพียบไม่เป็นไรไม่แคร์ พรุ่งนี้เทศกาลอ่าโอเคทำมาเถอะ รู้แล้วเฮ้ยเลวิทบอกว่าขอบคุณนะผมที่ทำที่ทำ Special Order ของเราสำเร็จนะผม ซึ่งช่วย boost ภาพลักษณ์ของ Pelican Town อย่างมากเลยอันนี้คือ Mini Shipping Bin นะผมคุณสามารถขายของจากที่ไหนก็ได้ทุกเวลานะผม อืม เอามันไหมวะ แบบขายอะไรก็ได้ที่ไหนก็ได้เงี้ยเหรอ ข้อดีของมันคืออะไร ใส่เท่ๆ ปักไว้เท่ๆว่าแบบว่า คุณสามารถทำที่ไหนก็ได้ทุกเวลา ขายของที่ไหนก็ได้ทุกเวลา คุณจะขายอะไรอะไรที่ไหน ต้องมีคนล้อต่อบ้างอะ <laughs> โอเค มาครับเดี๋ยวเราได้ฉี่บินมาแล้วแปดสิบสองหัว ปลูกต่อให้เสร็จๆไปดีกว่านะครับถ้าอย่างนั้นเฮ้ยไม่ได้ดิเรามีภารกิจต้องตกปลาตีนในวันนี้นี่หว่าทุกคนใช่ไหมมันคือปลาตีนใช่ไหม ปลาตาเดียวอ่ะมันคือปลาตาเดียวอ่ะแล้วปลาตาเดียวบ้านเราเรียกปลาตีนอ่ะ ปลาตีนแหละโอเค อย่าดื้อ มา เก็บไข่ปลาก่อนนะผม วันนี้ภารกิจตกปลาของเราไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับปลาตีนเป็นปลาที่หาได้ค่อนข้างง่าย หรือเปล่าวะ แต่ก็ต้องลอง ว่าจะตกได้จริงหรือเปล่า เฮ้ยปลาเบมันไม่ไม่มีเหรอวะมาเก็บนี่ก็ได้ปึ๊บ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  ขยะครับ ขยะไว้ไหนวะครับ โอเค มา ตึ๊ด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 อ้าวจะรออะไรกันล่ะ ฉี่บีลงสิครับท่าน เฮ้ย น้องอู้อ่ะ น้องอู้อ่ะฝากเก็บหน่อยครับ ห้ามอู้เลยไหมจูนิว่าทั้งหลายเดี๋ยวให้แป้งเอาไม่ใช่ผิดเกม ฉีบีเรามหาศาลมากทุกคนตอนนี้คือแบบเยอะมากๆเยอะกว่านี้ไม่มีแล้วจริง เดี๋ยวได้ลืมเดี๋ยวคอยดูดิดูทรงแล้วลืมง่ายด้วย ว้าวว้าวว้าว ลูกชายไปไหนแล้วครับเจ้าดอกกระจอกเทศ ลูกชายหนูอยู่ไหนลูก อ่ะลูกชายหนูไม่เจอแล้วเนี่ย อ๋ออยู่นี่โอ้โหตัวเล็กมากอย่างกลืน โอ้ยต้นงอกแล้วอะ เก็บไงดีวะทุกคน ขอเก็บหน่อยนะครับ คุณหมูทุกตัวขอบคุณมากครับ เฮ้ย เดี๋ยวหลุด จริงๆแล้วมันมีที่ให้กินเยอะแยะเลยนะไม่เขาไม่ไปกินกันเขามาอุดอู้เลยตรงนี้เนี่ยฮะเล่นแต่หญ้าเกลี้ยงถังเลย แต่มันสวยนะเรื่องหญ้าเนี่ยสวยจริงยอมรับยอมรับความสวยนี้เลย อันนี้เสียงเพลงอะไรวิสาเหรอหรือเป็นเสียงเพลงแนวเวทมนต์อะไรอย่างวะ เหมือนเสียงในท่อน้ำมากกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ออกแล้วเสียงนี้มันเสียงโจรสลัด ลืมลืมลืมตัวโทษโทษโทษ ปะปะปะดะปะปะดะปะปะดะดะดะ เสียงโคตรแบบ โจรสลัดมากเลยธีมโจรสลัดแม่งลอยมาเลย โอเคนี่กันเลยครับผมว้าว การตกปลาที่ดีนั้นผมเล็งเอาไว้แล้วว่าผมควรตกปลาที่แห่งไหน ซึ่งที่ที่ผมเล็งเอาไว้นั้นผมเล็งเอาไว้ว่าจะตกหน้าบ้านเพนนี ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ปลาที่ดีหรือเปล่าแต่ว่าต้องลอง ก็หวังว่านะว่ามันจะได้ปลาที่ต้องการไวๆ โอ้ยติด มาแล้วครับ คุณภรรยาไปไหนนะ ไม่รู้ ปึ๊บ ใส่เหยื่อตกปลาเลยไว้แล้วก็เหยื่อธรรมดาเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าอัน มันจะเจอง่ายขนาดนั้นปะวะเอ้ยกล่องวะต้องเอาไหมเอาเหอะเสียดาย โลกเสียดายของ มาครับขึ้นมา มับ ไม่ใช่ปลาปากเล็ก small mouth bass แล้วปลาตีนอยู่ตรงไหนวะอยู่แถวนี้หรือเปล่า เห็นบอกว่าอยู่ในแม่น้ำนะ เพราะว่าเกวบอกว่าให้ดูแลความเรียบร้อยของแม่น้ำนี่ ทีไม่เอากล่องมาจ้าง มา ปลาปากเล็กอีกแล้วเกี่ยวครับผม หย่อนเลยได้ไหม เฮ้ยเขาบอกทะเลไม่ใช่เหรอวะ ยกเลิกแป๊บ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าปลาตีนมันเจอที่ทะเลนี่ เออว่ะ จำได้แล้ววิกฤตครั้งที่แล้ว มันต้องมีคนโวยมาแล้วแหละผมไม่รู้ตัวโทษโทษโทษมาแล้วละไปทะเลกัน เฮ้ อีเวนต์ฮะ <laughs> ฉันชอบอันนี้มากเลยดูนี่สิ โอ้ อะโฮย ดูนี่ดูนี่มันโคตรเจ๋งเลย เจ้าก้อนเนื้อ แมลงขนาดใหญ่เนี่ยมันสุดยอดไปเลย ดูสิมันบอกเลยสดใหม่มาก พวกปลาก็ชอบมันมากเลย <laughs> น่ากลัวอยู่นะนะ สดเกินไปหรือเปล่าวะ ไม่มีอะไรมากหรอกนอกจากว่าขอบคุณมากๆเลยเออ ฉันจะบ่งบอกเอ้ยฉันจะบอกเทคนิคลับที่สืบทอดกันมาใน ตระกูล fisherman ระดับสุดยอดนะผมเรียนรู้การ craft quality bubble นะผม ใช้ bubble นี้นะผมจะทำให้การตกปลาคุณภาพสูงสุดออกมาได้นะครับ หมายถึงว่าจะเพิ่มเงินในกระเป๋าของนายด้วยยังไงล่ะ ขอบคุณครับเอาก้อนจัน มันดีขนาดไหนวะลุง Quality Bubble ของไอเทมใหม่นะผมไม่เคย craft เหมือนกัน หน้าตามันเป็นยังไงนะ ไหนวะ น่าอยู่ในหมวดของของนะ Quality Bubble หาไม่เจออะ แถวๆนี้ปะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีอะไรแปลกๆไปเลยวะอืมหรือว่า มันซ่อนอยู่ Barbed Hook Treasure Desert Croc Trap ไม่เห็นมีเลย ลุงแกงผมป่ะ หรือผมตาถั่ววะ ผมจ้องก่อน มีอะไรแปลกไปจากเดิม คำตอบคือไม่มี ครับ ผมโดนลุงแกงแล้วแหละดูทรง แต่ลุงไม่น่าจะเอ้ยนี่ไงปะโถเอ้ยอยู่นี่ ช่วย boost คุณภาพของปลาที่ตกขึ้นมาได้หน่อยอย่างเช่นตกปลาดาวเงินได้ดาวทองอะไรเงี้ยตกปลาดาวทองได้ดาวม่วงตกปลาดาวม่วงได้แบบดาวสีรุ้งไม่มีนะพูดจริงพูดเล่นพูดเล่น What the fuck อีถั่ว ผมมาหาปลาตีนครับขอปลาตีนหน่อยครับสิบตัวครับผม และสัญญาจะไม่ตกปลาเล่นอีกเลยเสียเวลา <laughs> คนดูตะโกนกลับมาลงเมืองเสียเวลาโว้ยครับ ไม่ได้ปลาอันอันโชวี ตกไหมครับ ตีตกปลายังเหมือนเดิม แต่ไม่ perfect ละ ไม่น่าพูดเลย ขึ้นมา หนึ่งตัว ไม่ธรรมดา ตัวแรกมาแล้วนะผม ผ่านป่ะเช็คก่อน อันไหนวะอันบน ได้ผ่านแล้วจับแล้วหนึ่งตัว ดูดีกว่าสิบตัวที่เหลือ เอ้ยอีกเก้าตัวที่เหลือมันจะมาเร็วแค่ไหนนะผม ซีวีด กัญชาทะเลเออไม่ใช่สาหร่ายทะเลฮะ ไม่กันหนึ่งฉีบีน ฉีบีนมาบ่อยเกิน มาอีกอันหนึ่งเป็น ซีวีด ไม่ มาโอ้โห seaweed รัวๆใครบอกขาด seaweed มาเอาที่นี่ฮะเยอะเกิน ขึ้นมา ปลาตัวอ้าว ทำไมมันไม่ขยับตัวเลยวะปลาคาร์ฟป่ะนี่ โอ้โหอยู่สลึกนิ่งเลย ปล่อยมือได้เลยจริงๆแล้วไม่ต้องขยับตามเลย ปลาแอนไม่ปลาซาดีนว่ะแอนโชวี่กับซาดีนหน้าตาเหมือนกันมากเลยอะ อีกนานแค่ไหนกว่าปลาจะครบสิบ บอกที เวน จะได้ครบไหมวะเนี่ย เฮ้ย ปลาตัวนี้มันดื้อว่ะทุกคน มันมาถึงตรงกลางทางได้ ใช่ไหมโอเคแปลว่าเราสังเกตได้เลยปลาตัวไหนดิ้นดิ้นถึงกลางทางแปลว่าตัวนั้นใช่แน่ ดูว่าทฤษฎีนี้ใช่ใช่หรือไม่ ตัวนี้น่าจะเป็น ซาดีนนะฮะดูจากทรงการเคลื่อนไหวของมันแล้ว พยายามจะลงออกไปด้านล่างของทะเล ปลาแอนโชวีขอบคุณครับ สองตัวนี้มันเหมือนกันจังเลยว่ะแอนโชวีกับซาดีนเนี่ยดูไม่ออกเลย มา ปลาตัวนี้พยายามจะขึ้นไปที่ทางกลางนะผม เป็นไปได้สูงจะเป็นปลาตาเดียว หรือเปล่า แต่ไม่อยู่ตรงกลางครับผมอาจจะเป็นปลาชาวปลาซาดีนของจริงก็เป็นได้นะครับผมแต่ว่าจะเป็นตัวใดก็แล้วแต่ขอให้มันขึ้นมาได้กล่องนะครับผมขึ้นมาครับ อ้าวใช่เฉยเลยวะอย่างเอ้ย ไอ้ว่าไม่ใช่ดันใช่ไอ้ว่าไม่ไอ้ว่าใช่ดันไม่ใช่ โอ้ย ใช่ใช่ ฉีบินอีกแล้ว เอ้าไม่เต็มแม็กว่ะ ต้องตกเรื่องกี่ทุ่มนะน่าจะจะน่าจะมีคนบอกอยู่ว่าทุ่มหนึ่งป่ะ ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วกันค่อยเลิกหนุ่มเลิกตกทุ่มหนึ่ง เอาเวลาไปทำอื่นต่อ ใจจริงอยากลงเหมืองทะเลเอเหมืองทะเลทรายไม่ทะเลทรายเหมืองทะเลอ่ะเหมือง volcanic โวเหมืองภูเขาไฟอ่ะ จะได้ลุ้นหาดาบหาอะไร dragon ทง dragon tooth บ่อยๆหนุ่มไม่ได้สักที ดาบเขี้ยวมังกรอ่ะเออ ดาบเขี้ยวมังกรที่ผมอาจจะไม่ค่อยถนัดกับมันเท่าไหร่นะแต่เกิดเป็นดาบเขี้ยวอสูรที่ผมรู้จักดีมากเลย เออ <laughs> มาขึ้นมา เฮ้ย ตัวนี้ชัวร์ครับผม หลีกครับผมหลีกปุ๊บกลับไปเอาตัวนี้ปลาตีนชัวร์รับประกันค่อนข้างแม่น ขึ้นมาครับไม่ what the fuck ซาดีน อะไรของเขาวะบทจะเป็นซาดีนก็เป็นซาดีนจริงๆวะบทจะไม่บทจะไม่ใช่ก็ไม่ใช่เอาไงกับผมวะ มาเร็วขอปลาตาเดียว เอามาเหอะไอ้ฟาวเดอร์อะไอ้ปลาพื้นผิวทะเลหรือปลาตีนปลาอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบนๆอะ ขึ้นมาเหอะขอละขี้เกียจตกบ่อยเสียเวลา จะได้เวลาทำคอนเทนต์อื่นให้คนอื่นดูใช่ไหมเออใครดูคอนเทนต์ไหนผมทำอะไรลองคอมเมนต์ไว้ได้นะผมทำได้ลองทำให้ดูฮะ นี่มันอะไรอะหลอกถ่ายคอนเทนต์ เฮ้ยแอนโชวี่รัวๆเลยอะทำไมมันมาตัวนี้วะ หรือว่าเราต้องตกที่ทะเลทรายวะ แต่ทะเลทรายมันออกกาดออกปลาอื่นเยอะนะ ไม่รู้อะ น่าจะแอนโชวี แม่นเริ่มแม่นแล้ว เริ่มจำ pattern มันได้แล้ว seaweed max โอ้โห max ก็ seaweed เนี่ย max ทำไมเนี่ย ตกปลาต้องใจเย็นใจร่มๆสูดเลยจะเข้าให้เต็มปอด สูดเลยจะออก ออกออก มา สวยครับ เอาอีก กด max แล้วนะกด max ต้องขึ้นรัวๆแล้ว โอ้โหฉี่บินติด max สวยนี่ ขยายพันธุ์ได้ดีเลยแหละมาแล้ว เฮ้ย ตอนแรกว่าจะนิ่งๆเฮ้ยถึงกลางว่ะใช่แล้วผม ปลาที่ไฟหาแน่นอน มา what the fuck ทำไมเป็นแอนโชวี่วะ มันใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ดิ้นแรงเลยแอนโชวี่ ตกใจว่าพี่เขา ปลาดีนขอบคุณครับ ไม่ออกจริงๆว่ะ ห้าโมงเย็นแล้วนะเฮ้ยโอ้โหฉีบีน ยุบหนอพองหนอปลาเข้าหนอปลาออกหนอ ปลามาหนอ perfect แท็กเข้าแตกครับผม ตกปลาไวตกไอ้ที่มันตกปลาไวแตกครับเดี๋ยวเราต้องมาหาใส่เพิ่ม โอ้โห ปลาดีนชัวร์ เวทถามว่าไงนะ ตกปลา ที่ไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวนะอยากลองอะไรแป๊บนึง ถ้าตกปลาที่ไหนก็ได้แล้วปลาที่ผมคิดว่ามันน่าจะเจอบ่อยได้ ผมเล็งที่นี่ครับผม ทะเลทรายครับ ซดเอ็กเพรสโซ่ช็อต วันศุกร์มีอะไรขายครับผมเช็คก่อน เดี๋ยวจะได้แวะมาแล้วเอาซะหน่อย มีอะไรขาย มีชีสขายใช้เอเมอรัลแรกที่เหลือธรรมดาเหมือนเดิมเป๊ะ ลองดูที่นี่ครับผม ที่แห่งนี้เคยมีปลาตาเดียวอยู่ ไม่รู้ว่ามันจะเอาออกไปหรือยัง เผื่อจะเจอเจอที่นี่ได้ง่าย มาแล้วฮิต อันเฮ่อันนี้ไม่ใช่ครับผมความเร็วระดับนี้ไม่ใช่ชัวร์ โอ้ยตรงนี้มันดื้อจัดเลยทุกคน ปลาอะไรวะ ขึ้นมาสิครับ ปลาสกอร์เปียนคราฟนะผม ปลาอะไรปลาแมงป่องครับ ปลาแมงป่องครับพูดจาโคตรดีเลย ไม่ได้ ไม่มีดีแล้วจริงเหรอวะพรุ่งนี้ตกที่เดิมแหละดูทันดูทรงละโอ้โหไม่ใช่ละดูจากความเร็วอย่างนี้ไม่ใช่ชัวร์ โอเค ผมล็อกขนาดใหม่ด้วยว่ะแปลว่าผมไม่เคยมาตกมาเลยเนี่ยผมน่าจะเกรงกลัวความสามารถมันพอสมควร ไม่มีปลาช้าๆเลยเหรอไม่ได้ปลาเร็ว แปลว่าปลาตีนเอาออกไปจริงๆจากทะเลทรายทุกคนน่าจะเอาไปไว้ที่นู่นแทนอ่ะ มันไม่เจอเลยอ่ะมันเจอแต่ปลาเร็วเท่านั้นเลย เฮ้ยมันเร็วจังวะ โอ้โหกว่าจะขึ้น ไม่ได้ตัวพอนะ แปลว่าไม่ออกแล้วที่เนี้ย รอพรุ่งนี้ทีเลย โอ้โหฉีบีนสุดท้ายขอบคุณมากนะเอาอีก ขอเป็นปลาขอเป็นปลาไม่นับถั่ว What the fuck มาดีปลาไม่ใช่ถั่ว ถ้าเป็นปลาตัวเดิมไม่ตกด้วยเดี๋ยวก่อน เร็วไหม ไม่เร็วว่ะ เป็นไปได้ว่าไม่ใช่ หรือว่าใช่จริงวะ What the fuck is sandfish พอเลยกลับบ้านเสียเวลาละ โอเค ไม่ช่วยอะไรครับผม มา เราจะไปฟาร์มทะเลกัน ไปเอาฉี่บีนะไม่ใช่อะไรหรอก แล้วก็ถอดอ๋อใส่แหวนลักอยู่สวย โอ้โหของงอก งอกเป็นแถบ ตรงนี้ไม่งอกไม่มีอะไรงอกเลยฮะ ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ทุกอย่างโอเค ฝั่งนี้โอเคมีคนเติบโตละ เติบโตได้ดีนี่เฮ้ยนี่มันนกแดงนี่หว่า อะไรไม่เคลียร์นกแดงปะ เอ้ยไม่ใช่นกตามทิศอีกปะเนี่ย ไม่เคลียร์นี่แย่นะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหชีบิน น่ารักเหมือนกันนะเราเนี่ยฮะ ตืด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  ยี่สิบผัว ขยายพันธุ์ ขอบอกไม่รู้ขยายพันธุ์ก่อน มาครับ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  หมดจังขาดอีกสามต้นสี่สี่ ได้เพิ่มยี่สิบเอ็ดยี่สิบยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดบ้าเลยวะ โหเพลงโคตรดี มีเพลงนี้ด้วยเหรอวะ ผมว่าเพลงดีจัดเลย น่านอนโคตรๆ ทุกคนผมขอเหมือนกันคลิปนี้ทำเหมือนกับ Stardew Independent นะผมก็คือขอวันเดียวนะครับเนื่องจากว่าอัดสองเกมแล้วมันกินพลังงานชีวิตเกินไปนะผมเฮ้ยคุณภรรยาวันนี้นอนเร็วนี่หว่า ฝันดีนะ เออแจ็คกับวินเซนต์นั่นเหรอพาลูกเราไปเล่นด้วยสิ นอนครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามใน part หน้าสำหรับผมนายปริศกิจมีชื่อว่า Stardew Valley นะผมถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็ฝากผมไม่ได้ชมงานพัฒนาข้างหน้าผมในข้างหน้า สวัสดีครับ ไปกันเถอะทุกคนวันนี้เราพักผ่อนตกปลาไม่ได้มันน่าเซ็งจริงๆเลยเหลือตั้งห้าตัวเฮ้ย ตกกันตาแตก ต่างวันสองวันโอ้ย เหมืองต้องลงแล้วแหละทุกคน ครั้งหน้าเดี๋ยวเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ